สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมกับวัดที่อยู่คู่กับชาวโคราชมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยอยุธยา นั่นคือวัดอะไรคะเพื่อนๆ
อ๋อ วัดบึงอารามหลวงนั่นเอง
งั้นเราก็ไปชมกันเลย
วัดบึงพระอารามหลวงเป็นวัดเก่าแก่ของชาวจังหวัดนครราชสีมา ตั้งอยู่ภายในเขตกำแพงเมืองเก่า โดยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างเมืองนครราชสีมา มีกำแพงล้อมรอบวัด ประตูเข้าออกทั้งสี่ด้าน ถนนภายในวัดเชื่อมต่อถึงกันตลอด การคมนาคม เป็นวัดใหญ่เก่าแก่ที่มีความสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดนครราชสีมามาตั้งแต่โบราณถึงปัจจุบัน ต่อไปเราจะไปชมกับหอระฆังจาตุรงคกุลนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราได้อยู่ที่หอระฆังจาตุรงคกุลแล้วนะคะ
ก็คือหอระฆังจาตุรงคกุลนะคะ สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ทรงบุษบก2ชั้น ติดกระโจมสูง 5 ชั้น สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2525 ค่ะ ตั้งชื่อว่าหอระฆังจาตุรงคกุลนะคะ ตามชื่อผู้สร้างเลยก็คือนายแพทย์ศิริพันธ์จาตุรงคกุลค่ะ
และนี่นะคะเราก็อยู่ที่หอสมุดทิพย์รัตนพานิชนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าด้านในหอสมุดมีอะไรกันบ้าง เพื่อนๆอยากรู้แล้วเราไปชมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
มีหอสมุดจำนวนหนึ่งหลัง สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก มีลักษณะทรงไทยประยุกต์ออกหมู่กลาง สร้างเมื่อปี พ.ศ. 2525 โดยพี่น้องตระกูลรัตนพานิช ค่ะ ต่อไปเราจะไปชมเจดีย์กันต่อเลยนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เจดีย์นะคะ เจดีย์นี้เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ
มีรูปปั้นสิงห์ประดับอยู่ทางด้านหน้าทิศตะวันออกของเจดีย์ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณหน้าโบสถ์นะคะ เราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ
พระอุโบสถจำนวนหนึ่งหลัง ก่อสร้างด้วยการก่ออิฐถือปูน ขนาดกว้าง 12.15 เมตร ยาว 22 เมตร สูง 30 เมตร หลังคาลาด 4 ชั้น เครื่องบนเป็นไม้มุงด้วยกระเบื้องดินเผา ฐานมีลวดลายบัวโค้งเป็นฐานสำเภา เรียกตามภาษาช่างว่าโค้งปากตะเภา
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในโบสถ์แล้วนะคะ เราไปชมภายในโบสถ์กันเลยค่ะ
วัดบึงพระอารามหลวง ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญ เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับผู้ที่มาทำบุญกราบไหว้สักการะ
พระประธานเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หลวงพ่อโตอู่ทอง ขนาดหน้าตักกว้าง 6 ศอก ประทับนั่งขัดสมาธิราบ พระหัตถ์แสดงปางมารวิชัย พระพักตร์ค่อนข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม ลงรักปิดทอง เป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนปลายถึงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น
และนี่คือช้างเสี่ยงทายความสำเร็จตามความเชื่อนะคะ และนี่นะคะคือภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในโบสถ์ค่ะ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงประทานพระบรมสารีริกธาตุแก่พระราชสีมาภรณ์ เมื่อวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2548 เพื่อประดิษฐานไว้ที่บุษบกภายในพระอุโบสถวัดบึง
ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำวัดเย็น หากท่านใดที่สนใจจะมาทำวัดเย็น พวกเราก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันทำวัดเย็นด้วยกันนะคะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ